ครับล่าสุดเจริญรอยตามแล้ว
โอ้ยดินตอนนี้ก็ห้าขวบกว่าครับกำลังจะหกขวบตุลาก็เริ่มโตครับเริ่มโตแล้วก็รู้เรื่องหมดแล้ว ครับแล้วก็มีมีชอบยังเรียนว่ายน้ำเรียนอะไรอยู่ชอบชอบเรียนว่ายน้ำชอบเรียนโขนอยู่อะไรเงี้ยครับมีเรียนดนตรีอยู่บ้างอะไรเงี้ยครับ
ถามถึงโขนว่าทำไมถึงน้องไปมีความชอบทางด้านนี้ได้
เริ่มเริ่มจากผมกับเอกพาดินไปดูโขนพระราชทานที่ศูนย์วัฒนธรรม
อืม
ครับครั้งครั้งล่าสุดเนี่ยครับแล้วก็ดินเขาดูแล้วเขาก็แบบว่า เออป๊าป๊าดินอยากเป็นหนุมาน
อืม
อ่า บอกเขาอยากเป็นหนุมานผมก็ โอเคดินถ้าดินอยากหนุมานน่ะดินต้องเรียนโขนนะลูก
เออ
คือคือโขนเนี่ย เขาจะต้องมีเริ่มจากแบบเป็นขั้นเป็นตอนคือกว่าดินจะวันหนึ่งดินจะใส่ชุดได้ดินจะสวมหัวโขนเป็นหนุมานเนี่ย มันไม่ใช่ว่าวันนี้ดินอยากอยากเป็นแล้วดินไปใส่ชุดก็ก็ทำได้ไม่ได้นะลูกอะไรเงี้ย ดินต้องเรียนดินเรียนไหมเขาบอกเขาอยากเรียน บอกโอเคงั้นเราก็เลยหาที่เรียนก็ได้ไปเรียนที่ ศูนย์วัฒนธรรมครับ ครับ
เรียนจริงจังเลยใช่ไหม
เรียนจริงจังครับเป็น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 อาจารย์เป็นอาจารย์โขนมาสอนเลยครับ
อืม
เป็นเป็นเหมือนเป็นเป็นเป็นเหมือนเป็นศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมเยาวชนเพื่อเพื่อเพื่อเยาวชนเป็นเป็นเป็นที่นั่นเลยแล้วก็อาจารย์ก็น่ารักมาก ก็มีดินเนี่ยตอนไปเรียนนี่คือเล็กที่สุดเลย
ห้าขวบ
ห้าขวบจริงๆเนี่ยตอนนั้นเขารับเจ็ดขวบขึ้นไป
อ๋อ
แต่ว่าดินเนี่ยคือไปขอไปขออาจารย์เรียน
เออ
อาจารย์เขาเลยบอกว่า งั้นทำทำอะไรให้ดูหน่อยได้ไหมทำท่าลิงให้ดูหน่อย
เออ
เขาก็เลยทำท่าลิงแล้วเขาตีลังกาให้ครูดู
ตีลังกาเลย
ครูเขาเลยบอกว่าโอเค คือดูดูดูว่าเขาชอบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ระยะเวลาตอนนี้นานหรือยังคะที่น้องไปเรียน
ก็น่าจะเอ่ม น่าจะมีเกือบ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 ปีนะครับนะเอ๊ะประมาณ น่าน่าจะเกินจะเกินเกินครึ่งปีเกือบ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 ปี
มันต้องฝึกหนักอย่างเงี้ยน้องดินมีแบบเขาบ่นไหมคะว่ามัน มันหนักมันเหนื่อยหรือว่ายังไงหรือว่าชอบ
ยังชอบนะครับเพราะแต่ว่าตอนนี้คือเรียนดินเขาเรียนทุกทุกวันเสาร์ อาทิตย์ละหนึ่งวันก็วันละประมาณสามชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะค่อยๆเรียนแต่ผมว่าเขาเขาสนุกอะแล้วผมว่าใจใจเขาชอบ
อืม อืม
แล้วเขาอยากเป็นลิงมากคือคือโขนเนี่ยเวลาตอนแรกจะเรียนพื้นฐานก่อนแล้วมันจะมีการคัด
อ่า
คัดคัดตัวว่าใครจะเป็นลิงเป็นพระหรือเป็นยักษ์อะไรอย่างเงี้ย
ตัวไหนเป็นยักษ์
แล้วก็เลยถามดินว่าดินแล้วถ้าเกิดคุณครูเขาไม่ให้ดินเป็นลิงอ่ะ ดินจะเรียนไหมเขาบอกดินเลิกเรียน <laughs>
เรียนเพื่อเป็น
เขาอยากเป็นลิงเออ
เขาบอกเขาอยาก
จะเป็นเดียว
เขาจะเป็นลิงเท่านั้นเขาจะเป็นลิงเท่านั้นเขาจะเป็นหนุมานให้ได้เขาจะเป็นลิงเท่านั้นเพราะเขาชอบตีลังกา
อยากจะเป็นตัวนี้ตัวเดียว
แล้วเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกถ้าดินเป็นยักษ์อ่ะดินดินเลิกเรียน <laughs>
แต่ก็ได้เป็นลิงใช่ไหมครับ
ตอนนี้เป็นลิงครับก็ก็คุณครูก็ก็แยกตอนนี้ตอนนี้เขาเริ่มคลาสเขาก็เริ่มแบบเหมือนว่าเรียนเรียนแยกแล้วดินก็ไปเรียนแยกเป็นลิงเพราะว่าเขาจะมีบางคนที่ไปเรียนเป็นยักษ์บางคนไปเรียนเป็นตัวพระอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนนี้ก็ได้มีอาวุธมีอะไรของเขาแล้วครับ
ถ้าถ้า
เขาชอบการการแสดงนะคะหลายๆอย่าง
คือเขา ผมว่าเขายังเขายังสนุกอะครับเขายังสนุกแต่ว่าบางทีบอกบอกขอให้ทำนู่นทำนี้ให้ดูก็ก็ยังไม่ค่อยกล้าทำมันยังอายๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนกับเขา เขาเขายังมีความชอบส่วนตัวของเขาซึ่งซึ่งผมว่าเขาก็ยังดูแบบ สนุกกับการกับการที่ได้ไปเต้นได้ไปเรียนได้ไปตีลังกาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ไม่รู้ว่าต่อไป part ที่มันยากๆขึ้นยากขึ้นหรือว่าถ้าต้องจริงจังในเรื่องของการแสดงหรือต้องแบบไม่รู้ว่าจะไปถึงขั้นไหนแต่ตอนนี้เขายังสนุกอยู่ครับ
ในฐานะที่เราแบบอ่ะเป็นคุณพ่ออ่ะเห็นเหมือนลูกแบบเราก็เคยเรียนโขนใช่ไหมฮะถูก่ปะเออนั้นลูกเจริญรอยตามเราเลยอ่ะ
ครับใช โหคือต้องบอกว่า มันมันมันเหนือความคาดหมายมากอะแล้วเรารู้สึกว่าเรา เราก็แอบภูมิใจลึกๆนะแบบตอนแรกที่แบบบอกเอ๊ะบอกเออแบบเห็นแล้วเหมือน น้ำตาจะไหล <laughs> คือเรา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 ไม่คิดเลยว่าลูกจะชอบแบบแบบนี้ซึ่ง ซึ่งเรารู้สึกว่าเขายังเด็กมากครับแล้วเราพยายามจะให้เขาดูไปเรื่อยๆว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเขาบอกเขาอยากเรียนโขนเนี่ยแบบโอ้โหแบบบอกเลยยินดีพ่อแบบสนับสนุนทุกอย่างเลย ก็ขอให้ขอให้ดินจริงจังแล้วก็ตั้งใจเพราะว่าโขนเนี่ยไม่ใช่แค่แค่เรียนเป็นแล้วเป็นโขนเท่านั้นคือจริงๆแล้วไม่ได้ไม่ได้เคยคาดหวังว่าลูกจะต้องเป็นนักแสดงโขนนะครับหรือว่าต่อไปดินจะต้องเล่นเป็นเป็นหนุมานเป็นอะไรแต่ว่า ผมว่าขอแค่เขาได้เขาได้ประสบการณ์ประสบการณ์ในการเรียน แล้วก็ประสบการณ์ในการที่จะได้เจอครูเจอเจอในการฝึกระเบียบวินัยเจอในการที่ฝึกศิลปวัฒนธรรมในการไหว้การกราบการนั่งพับเพียบกันผมว่ามันมันดีมากเพราะทุกครั้งเวลาคุณครูสอนเขาจะต้องต้องกราบมีการกราบครูการไหว้ครูอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดีใจมากที่ ที่ลูกได้มีโอกาสครอบครูแล้วตั้งแต่ตอนอายุห้าขวบ เพราะว่าเขาเขามีการครอบครอบครูของนักเรียนโขน
ค่ะ
ครับก็ก็เลยแบบโอ้ดินก็เลยก็เลยบอก บอกบอกดินเข้าไปว่าดินตอนนี้ดินน่ะดินเป็นศิษย์มีครูแล้วนะลูกงั้นดินจะทำอะไรเนี่ยดินก็ต้องตั้งใจแล้วต้องนึกถึงครูต้องเคารพเคารพคุณครูนะเพราะว่าศิลปะของไทยโขนโขนดนตรีไทยทุกอย่างก็จะมีครูบาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เขาก็เข้าใจ
เขาเปลี่ยนไปเลยไหมครับที่แบบการไหว้การเดินการนั่งอะไรเงี้ยเขา
เขาเขาเขายังเขายังมีความซนอยู่ครับมีความเป็นเด็กเป็นเด็กห้าขวบแต่ว่า แต่ว่าบางทีบางอย่างเนี่ยเราเห็นว่าเขาเวลาเขานั่งอ่ะ เหมือนบางอย่างเขาจะนั่งพับเพียบไปโดยไปโดยไปไปโดยธรรมชาติซึ่งซึ่งอันนี้ผมว่ามันอาจจะเป็นเป็นผู้ที่เขาฝึกมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเขามีความคุ้นคุ้นชินหรืออะไรเงี้ยครับหรือว่าการการการไหว้แต่ตอนนี้เขาเขายังติดไหว้เป็นลิงอยู่เขาจะไหว้แบบ อะไรอย่างเงี้ยคือไหว้เป็นแบบคือลิงก็จะฝึกอย่างนี้ อะไรเงี้ยก็ก็เขาเขาก็ยังสนุกเขาอยู่ครับแต่ว่าก็ก็พยายามสอนกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ถ้าเขามีความชอบแบบสุดๆก็คือพร้อมสนับสนุนเต็มที่
โอ้ยินดีเลยครับก็ขอเป็นจะเป็นอะไรก็ได้ครับคือ จะวันหนึ่งจะได้แสดงหรือไม่ได้แสดงก็ตามแต่ว่าขอ ขอให้ได้ตั้งใจจริงๆเถอะทำมันจริงๆแล้วเดี๋ยวสุดท้ายสุดท้ายสิ่งที่คุณทำมันก็มันก็คงจะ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 ตอบเองว่าว่าเขาจะไปทางไหนอะไรเงี้ยครับ
ทางคุณแม่เขาว่าไงบ้างครับ
คุณแม่ก็สนับสนุนเต็มที่ครับคุณแม่คุณแม่ก็ชอบเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือคุณแม่ก็ต้องต้องไปส่งทุก
อ๋อ
ทุกทุกทุกอาทิตย์เพราะบางทีวันเสาร์ผมผมทำงานอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าถ้าผมไม่ทำงานผมก็จะไปจะไปดูเขาเขาเรียนทุกครั้งแต่ว่าน้องของน้องเอกเนี่ยเป็นหลักเป็นหลักเลยคือไปรับไปส่ง ไปดูแลเป็นคนนุ่งโจงกระเบนให้เองอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเขาจะต้องนุ่งเสื้อขาวแล้วก็นุ่งนุ่งโจงกระเบนสีแดงน้องเอกก็จะเป็นคนนุ่งโจงกระเบนตอนนี้ก็นุ่งเก่งเลยคือ เมื่อก่อนนะต้องใช้พื้นที่เยอะใช่ไหมเดี๋ยวนี้แบบนุ่งในรถอ่ะเห็นเขาแบบปึ๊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 บเอ้ยออกมาสวยเลยอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็เป็นแบบ
ชำนาญแล้ว
ความความ ความความเคยชินความอะไรเงี้ยครับก็น้องเอก็จะทำได้ตรงนี้ครับ
สุดน่ารักน่ารักค่ะน้องไปเจอชีวิตติ่งคอมพีทแล้วน้อง
อ๋อ โอ้ยอันนี้คือ คือตลกมากเพราะว่าเขาชอบมากเขาชอบแบบว่าพี่พี่พี่ฮายพี่เซนมากเขา ทรงอย่างแบดเนี่ยเขาก็ร้องเขามาตั้งแต่ไหนแต่ไร ผมเนี่ยฟังทรงอย่างแบดมาไม่รู้ผมว่าเกินหลายร้อยรอบอะบางทีบางทีในรถเนี่ยก็คือจะเปิดแล้ววนลูปอะ ก็
อืม
คือเปิดแล้วก็จบแล้วมันก็วนลูปอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะฟัง
ตอนตอนที่เขารู้ว่าจะได้ไปเจอพี่ๆแบบ
คือตอนแรกอะเกือบไม่ได้เจอครับเพราะว่า ผมมาทราบตอนที่เขากำลังจะอัดแล้วมันแล้วแล้วแล้วพอดีเราอยู่เราอยู่ในเมืองแล้วก็แล้วก็เขาอัดที่สตูสตูโพลิพลัสซึ่งอยู่แจ้งวัฒนะเราก็บอกดิน พ่ออาจจะไปไม่ทันนะลูกเพราะว่ารถมันติดมากเพราะมันเป็นเวลาแบบ หกโมงทุ่มนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ววันธรรมดา เขาก็แบบรู้เลยว่าเขาแบบเขาเขาผิดหวังคือเขาก็บอกว่าแต่เขาก็บอกว่าโอเคถ้าไปไม่ทันจริงๆอ่ะ เขาเขาก็จะไม่จะไม่จะไม่เสียใจแต่แต่ก็บอกว่าโอเคงั้นพ่อกับแม่จะพยายามทำนะลูกคือเราพยายามทำให้ไปถึงก่อนแต่ไปถึงแล้วว่าดินจะได้เจอหรือไม่ได้เจอเนี่ย
อ้อ
เดี๋ยวค่อยว่ากันนะลูกลูกลูกโอเคนะดินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกโอเคแล้วสุดท้ายมันไปทันจริงๆอ่ะผมก็แบบโอ้โหแบบไปไปให้ทันเจอเขาอะไรเงี้ยก็แบบดีดีใจที่ทำทำให้ลูกได้แบบ ได้ได้เขาเขาเจอ
กอดเขากอดพี่ไปหลายรอบมาก
โอ้โหเขาเขาเขาแบบ
มัน
เขา happy มากคือเขาเขารู้สึกว่าแบบเพราะว่าเขาเคยไปดูคอนเสิร์ตครับแต่ว่าอันนั้นก็คือเราก็ไปดูอยู่ไกลๆพี่เขาเล่นเสร็จแล้วเขาก็กลับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่อันเนี้ยคือได้แบบได้ได้ได้ใกล้ชิดจริงๆอะไรเงี้ยเราก็แบบเออได้เขาเขาเขาชอบของเขาจริงๆครับ
อืม เขามีขอร้องไปดูแบบที่อื่นๆอีกไหมครับ
ก็ผมว่าอันเนี้ยผมว่าเขา เหมือนกับเขาได้เขา complete สุดแล้วใช่
complete สุดแล้ว
เพราะว่าพี่หายก็แซวว่ากอดไปเป็นสิบรอบแล้ว
<laughs> ผมก็แบบไม่รู้เลยเขาแบบทำอะไรของเขาบ้างนะเขาดูแบบสายตาเขาดูอะไรอย่างเงี้ยคือแบบดูลักษณะแล้วไม่เคยยังกับพ่อยังไม่เคยทำขนาดนี้ <laughs> มีเราก็แอบอิจฉาพี่เซนพี่ไฮเหมือนกันนะ เออแต่แต่แต่ก็ดีแบบดีใจครับก็เลยบอกบอกเอ๊บอกว่าเออเรารู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบเรา เราเราทำให้เขาอ่ะแล้วก็เรารู้สึกว่าแบบ ก็อย่างน้อยก็ให้เขามันเป็นมันคงจะเป็นความทรงจำดีๆช่วงหนึ่งของของชีวิตเขาอะไรเงี้ยครับที่แบบแล้วทุกวันนี้เขาก็ เขาก็ ก็สอนเขาว่าเออเนี่ยถ้าดินชอบพี่เซนพี่ไฮพี่เซนพี่ไฮเขาเขาสอนยังไงเขาอยากให้เด็กแบบ แบบเออเป็นคนดีเป็นเด็กดีทำอะไรเขาก็เขาก็จะฟังอะไรอย่างเงี้ยคือผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้ว แล้วตัวพี่เซนพี่ไฮเขาก็น่ารักมากเขาก็เป็นตัวอย่างที่ดีกับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันแล้วมันก็ทำให้ดินเนี่ยอยากเรียนดนตรีด้วย
อ๋อ
อยากดินก็ขอไปเรียนกลองเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนแรกเขาเรียนเปียโนอยู่แล้วครับ
เออ
นี่เขาก็ขอเรียนกลองเพราะเขาอยากจะเล่นเพลงทรงอย่างแบดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ขอไปเรียนกลองอีกแล้วซึ่งแบบผมว่ามันก็เป็นความฝัน
แสดงว่าน้อง
เพลงเขาเขาน่าจะร้องหลายรอบนะคะ
<laughs>
ถ้าฟังเป็นร้อยรอบ
<laughs> เพลงพ่อเหรอครับ
อยากเป็นเหมือนนักร้องเหมือนพ่อไหม
อ๋ออย่างแล้ว
ได้เปิดให้เขาดูบ้างไหมคะ
เปิดครับแต่ก็ทำเป็นไม่ดูไงพอเปิดพอเปิดเพลงพ่อก็แบบไม่ไม่ดู
เราเห็นแววว่าลูกจะมีสิทธิ์แบบเป็นนักร้องได้เหมือนพี่
ยังดูไม่ออกครับยังยังดูไม่ออกแต่แต่แต่แค่ผมว่าเขาก็คงแบบชื่นชอบเหมือนเหมือนเด็กเหมือนเด็กๆทั่วไปคนหนึ่งที่ที่ชอบพี่ๆชอบเพลงนี้เขาชอบชอบศิลปินนี้เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมว่ามันมันก็มองเราตอนไปไปตอนเด็กๆอ่ะเหมือนแบบมันมันคงเป็นความทรงจำช่วงหนึ่งอะครับว่าแบบเออเราเราเคยชื่นชอบเพลงเพลงนี้แล้วผมเชื่อว่าโตขึ้นไปเขาก็ยังจะจำได้เพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยอืม